วันนี้สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเจอคืออะไร เขากำลังถูกกระทำจากอะไรบ้าง ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือตัวโดนที่แท้จริง โดนจากสามเรื่อง หนึ่ง โดนทุนผูกขาดหรือทุนเทารุมกินโต๊ะ วันนี้ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ ท่านจะเจอว่ายากเหลือเกิน จะเข้าห้างใหญ่ก็ยาก จะไปอยู่บนแพลตฟอร์มก็ยาก จะไปทำอะไรก็มีต้นทุนสูงจากโทรคมนาคมจากพลังงานผลิตสินค้าขึ้นมาขายก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะมีสินค้าผิดกฎหมายจากต่างชาติเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด สินค้าต้นทุนต่ำขายตัดราคา นอมินีแข่งกับธุรกิจของคนไทยทุกตรอกซอกซอย วันนี้หนำซ้ำแย่ไปกว่านั้นอีก ถ้าทุกท่านฟังจากเมื่อวานนี้ วันนี้ธุรกิจนอมินีธุรกิจผิดกฎหมาย ต้องการฟอกเงินแปลงทุนดำทุนเทาเป็นทุนขาวทำไงครับ ของต้นทุน สิบบาท เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการขาย สิบสอง บาท ได้กำไรนิดเดียว เขาซื้อ สิบ บาท ขาย ห้า บาทยังได้เลยเพราะอะไร ฟอกเงินอย่างนี้ผู้ประกอบการรายย่อยจะสู้กับเขาได้อย่างไร ห้องแถวห้องเช่า location ดีๆ เขาก็มีเงินไปทุ่มเพื่อเปิดหน้าร้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยกำลังเผชิญอยู่ สอง ครับ รัฐแทนที่จะช่วยโอบอุ้ม แต่ระเบียบระบบทั้งหลายกลับเป็นตัวอุปสรรคตัวขัดขวาง สองวันก่อนผมไปเยี่ยมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ เล่าให้ฟังว่าระบบใบอนุมัติอนุญาตใช้เวลายาวนาน ยาวนานไม่พอเป็นช่องทางต้องจ่ายใต้โต๊ะ สิ่งต่างเหล่านี้หน้าที่รัฐแทนที่จะช่วยให้ เอส เอ็ม อี ผ่านไปได้กลับกลายเป็นอุปสรรคและต้นทุน ที่สำคัญที่สุดภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันหลายท่านคงได้ยินปัญหาสงครามการค้าปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ การนำเข้าทะลักส่งออกก็ยาก ผู้ประกอบการไทยนับวันถูกทอดทิ้งหรือทิ้งห่างจากโลกขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่เข้าไม่ถึงอะไรเลย นี่คือโจทย์หลักที่พรรคประชาชนต้องคิดว่าจะช่วยผู้ประกอบการไทยในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไร และนี่คือที่มาว่าเราต้องทำให้เกมธุรกิจเศรษฐกิจมันแฟร์ขึ้น และต้องทำให้เขาไฟท์ได้